สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องAsuraPatนะวันนี้มาอยู่ในเกม Plant vs Zombie Fusion Mod กันอีกตามเคยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาทำความรู้จักกับน้องที่มีชื่อว่าน้องทานตะวันเพลิงนะครับน้องจะมีหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยเนาะสำหรับน้องทานตะวันเพลิงเนี่ยก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะฮะน้องจะมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างครับน้องสามารถทำอะไรได้บ้างเนาะเดี๋ยวเราจะไปกันที่ด่าน custom เลยนะครับและนี่นะครับก็คือด่าน custom ที่ผม custom มาเพื่อน้องเนาะซึ่งวิธีผสมน้องเนี่ยง่ายมากครับน้องก็จะใช้นี่เนาะมีทานตะวันเป็น base ใช่ไหมแล้วเราก็ต้องใช้ นี่อีกแล้วครับต้นเงิน ต้นเงินอย่างเงี้ย พอใช้ต้นเงินเสร็จเนี่ยเราต้องใช้ ใช้ torch อยู่ไหน torchwood นี่ตัวไฟตัวนี้นะครับแล้วก็ใช้สิ่งที่เรียกว่าทอวนัทเอาไว้กันครับทอวนัทอีกแล้วเดี๋ยว slow ไว้ก่อนนะวิธีผสมน้องเนี่ยก็ต้องมีนี่ฮะทานตะวันเนาะมีทานตะวันเสร็จปุ๊บเราก็ต้องทำสิ่งเรียกว่าทานตะวันทอง ใช้ coffee bean ด้วย และอีกตัวนึงครับเป็นทานตะวันที่ต้องใช้ torchwood เนาะ มัด แล้วก็ใช้ถุงมือฮะสุดท้ายผสมเรียบร้อยเราก็จะได้น้องทานตะวันเพลิงมาแล้วนะครับเอฟเฟกต์ของน้องมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันเลยเนาะอย่างแรกเลยเนี่ยน้องสามารถผลิตแสงอาทิตย์50หน่วยทุกๆ3วินะฮะไอ้ถือว่าดีนะน้องมีพลังโจมตีอยู่ที่ 1,800 ก็จริงนะแต่ว่าน้องต้องใช้เวลาสะสมนิดหน่อยนะครับแล้วมันบอกว่าพลังงานสูงสุดเนี่ยเท่ากับ4เท่าของความเสียหายของตัวเองอันนี้ก็น่าจะสมมุติเราชาร์จเต็มแล้วอะชาร์จเต็มปุ๊บ แล้วเราโยนไปใช่ไหม damage มันจะเป็นที่ 1,800 คูณ 4 มั้งอันนี้ผมเดานะครับแล้วก็คุณสมบัติพิเศษของน้องเนี่ยหนึ่งเลยน้องสามารถผลิตแสงอาทิตย์ได้อย่างต่อเนื่องและจะดูดซับกระสุนรอบๆข้างในระยะ 1.5 ช่องในระยะ 1.5 ช่องหมายถึงอะไร ทุกคนจะเห็นตอนที่น้องอ่ะผลิตแสงอาทิตย์ออกมาใช่ไหม แล้วน้องจะเกิดการเผาไหม้เห็นไหม ไอ้ตรงเผาไหม้ตรงนี้เนี่ยน้องสามารถดูดซับกระสุนได้ก็คือเผากระสุนอ่ะให้มาเป็นแต้มของตัวเองตอนเนี้ย เปิดแต้มก่อนเห็นไหมทุกคนเห็นป่ะตอนนี้แต้มของน้องคือ0นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันยังไม่ได้รับการเผาคุณสมบัติพิเศษอันที่2นะฮะหากพลังงานยังไม่เต็มจะคงอยู่และดูดซับอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มอ่ะจนกว่าชาร์จมันจะเต็มแล้วมันจะปล่อยออกไปปิ้วใช่ไหมแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับหากยังไม่ถึงขีดสุดจะเก็บพลังงานไว้ล่วงหน้าสูงสุด15หน่วยอันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า15หน่วยนี่หมายถึงอะไรผมเห็นแต่ 2,000 หน่วยนะครับเพื่อใช้ในการสร้างแสงอาทิตย์ในภายหลังอันนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวของน้องเนาะ อ่ะ ที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับเพราะว่าน้องอ่ะต้องการเผากระสุนเพื่อเอามาเป็นพลังงานเว้ย แล้วมันจะมีตัวหนึ่งที่สามารถช่วยให้น้องอ่ะสามารถเก็บกระสุนได้คือไอ้วอลนัทแม่เหล็กตัวนี้ครับเห็นปะ เห็นปะกระสุนจะถูกเผา พอถูกเผาเสร็จเนี่ยมันจะกลายเป็นพลังงานให้น้องเว้ย เมื่อน้องมีพลังงานประมาณเท่าไหร่นะ 2,000 มั้งถึงน้องจะยิงอ่ะ หมายความว่าเราต้องใช้ตัวที่สามารถยิงที แล้วก็ให้ตัวแม่เหล็กเนี่ยดูดไว้ตลอดเพื่อสะสมพลังงานให้น้องครับอันนี้คือแบบ บางทีผมก็มองว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะ ปล่อยให้มันยิงไปเลยยังจะดีกว่านะครับเอาไว้ด้านหน้าหน่อยเนี่ยรอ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 เดี๋ยวน้องจะยิงไปเองนะครับ มาประมาณ 2,000 มั้งถึงจะยิงอ่ะ ปึ๊บ อ้าวยังไม่ยิงเหรอยิงดิ ปังเห็นปะ น้องมีเวลายิงด้วยนะครับก็คือเกิน 2,400 อ่ะผมเห็นแล้วแป๊บๆอ้าวตัวก๊อปปี้แบนไปแล้ว อ้าวสวยแล้วตัวก๊อปปี้ผมแบนไปนู่นแล้ว ตัวก๊อปปี้คืนมา นี่อะไรวะเนี่ย อะไรเต็มหน้าจอไปหมด เฮ้ยอะไรเนี่ยเต็มหน้าจอไปหมดเลยทุบเลยด้านล่าง ปล่อยให้ยิงเลยก็ได้นะจริง เหี้ยอะไรเนี่ยเกะกะ เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันเกะกะอย่างวะนี่ของดี เกะกะดีนัก เออ เอ้า what the hell เอ้ากูเพิ่งสร้างมาเมื่อกี้ เอ้า โอ้ โหโถถัง ที่ว่าจะก๊อปปี้ซะหน่อยแม่งโดนเผาหายไปแล้ว ไม่ใช่ตัวเนี้ย น่าจะคุ้มกว่าปะ ถามว่าดีไหมเหรอทานตะวันมันก็ไม่ค่อยดีอะตรงๆนะ นึกว่าจะเหมือนในอันนี้ตอนแรกผมนึกว่าเหมือนในอะไรนะ เหมือนในอะไรนะ เหมือนในมอดไฮบริดอะถ้าไฮบริดอะดี บุ่ม ถ้าเหมือนในไฮบริดผมมองว่านั้นดีแต่นี่มันไม่ใช่ไง มันคนละมอดกันนะครับ เผาพรึดพรึดพรึด มันต้องยิงแบบต่อเนื่องประมาณเนี้ย แต่ว่า มอรัดบนมันไม่ไหวว่ะ มันเอาไว้ยิงด้านหน้าได้ไหมเดี๋ยวลองดูแป๊บนึงนะ ไว้ด้านหน้าอย่างนี้ได้ไหม อ๋อได้ ด้านหลังเอาไปเติมกระสุนอย่างเดียวอะ ที่จริงมันควรสลับปะควรอย่างนี้ปะ แล้วเราก็ใช้อีกตัวหนึ่ง เอาเดี๋ยวไม่มีเหรอ แย่แล้วไม่มีเหรียญนะ เราขาดทอสวูด เดี๋ยวลองดูลองปรับเปลี่ยนก่อน ก็ไม่ได้ดีเดย์อะไรขนาดนั้น พอละพอละ หมดช่วงทดลองแล้วครับ อันนี้หมดช่วงทดลองแล้วปล่อยให้มันยิงไปตรงๆนี่แหละ แต่ว่าเราย้ายอย่างนี้ดีกว่า ย้ายไปอย่างนี้ดีกว่าปล่อยให้มันเผาตรงๆดีกว่าครับ พอผม ปล่อยให้มันยิงตรงๆเลยก็ได้ เผาเองอะ แต่เราขาด damage นะ ถ้ามันขาด damage เดี๋ยวแป๊บนึง ถ้ามันขาด damage มากแล้วก็ รอแป๊บ เดี๋ยวจัดให้ กระสุนขาดช่วงหนึ่งอะ กระสุนไม่ขาดไปช่วงหนึ่ง ได้แล้ว แต่มันขาดช่วงนักเดี๋ยวเติมให้ พริกอยู่ไหนอีกลูกนึงอะ แล้วก็เอาออกตัวกระโดดอยู่ไหน นี่ ขาดช่วงนัก นะขาดช่วงเหรอ เติมครับมันต้องเติมซะหน่อย เดี๋ยวรอพริกก่อนนะ โอ้โหเฮ้ยกว้างมาได้กว้างมาโฮสเอาซะโฮมรันเลยเพื่อน ยิงมาได้ไงวะเมื่อกี้ นี่ไง damage ขาดครับพอดีว่า damage มันขาดเกินผมก็เลยแบบจัดไปนิดหน่อย อันนี้ออกอันนี้ออก เอาของขวัญมา ยิงไม่ได้ดีนักนี่ damage ไม่พอครับก็เลยเติมนิดหน่อย damage ไม่พอดีนัก เติม damage แป๊บ พวกมึงต้องสูญสลายอ่ะ ขาดสักตัวเลยวะ ครบละ หายแล้ว พลาดทางเทคนิค เหลือตัวแค่นี้ กระทืบกระทืบ damage ไม่เยอะกระทืบเลย มันจบไป ตังตึงตึงตัง ใส่ได้อีกปะ โอ้ยเอาสิวะ อันนี้คือ damage ไม่พอครับก็เลยต้องเติมนิดหน่อยนะ เติมแค่เตาไฟก็รอดแล้ว ไม่งั้นไม่ไหวครับเถื่อนเหลือเกิน ถ้าสมมุติเราไม่ใช้เตาไฟใช่ไหมเหนื่อยครับ ยังไงก็ไม่ชนะหรอก damage ช้า เพราะว่าเราโดนนี้เนี่ยโดนไอตัวนี้เราตัดด้วยนะ damage ก็เลยหายไปเยอะ โดนไอทานตะวันเพลิงแม่งตัด damage ไปด้วย ไหวก็เข้ามาบอกแค่นี้ โอ้ยบึ๊บบึ๊บ เถื่อน ยังเถื่อนเหมือนเดิม เตาไฟซุปเปอร์ก็เป็นอะไรที่เถื่อนเหมือนเดิมอะ ปุ๊บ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  อย่าให้หลุดไปด่านปกตินะ ถ้าหลุดไปด่านปกตินี่คือยังไงก็กินเรียบ ขนาดซอมบี้ที่มองว่าถึกมากๆยังแบบแป๊บเดียวตายอะ บึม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  หมด เฟสสุดท้ายแล้วเฟสสุดท้าย ปึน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  จบแล้ว อันนี้ก็จบแล้วนะครับ ใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องAsuraPatไปด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ